ทุกคนวันนี้พวกเรามาสร้างบ้านของพวกพวกเราแต่ว่าเขาอยู่คนละบ้านกันแล้วนะเพราะว่าเพิ่มเพราะว่าเพิ่มเผลอลบบ้านเฮ้ยเผลอลบ
โอ้ย
ไมค์ค้าของเขาจนต้องโหลดใหม่แล้วเซิร์ฟเขาหายไปหมดเลยเราเราเราก็ปล่อยแหละแล้วเราสร้างที่ซ้อมให้กับน้องเราเสร็จแล้วทุกคน แต่มันมืดเกินไปอ่ะต้องติดไฟเยอะๆหน่อย นี่น้องเราเนี่ยเองน้องพลอย นี่น้องพลอยใช่ไหม เฮ้ยน้องพลอยยิงตรงท้องมันเลยอ่ะ
ไปยิงได้ไง ยิงไป
เฮ้ยน้องพลอยยิงตรงอกน้องพลอยยิงตรงอก
เราอยู่ทีมไททันกับบ้านนะจ๊ะ ที่มาอยู่ทีมไททัน
ใช่
น้องพลอยเราคิดว่าเราไม่ควรเอาหัวมังกร
เราอยู่ทีมไททันเลย
มาเป็นตัวนะเราต้องทำแบบเป็นแบบนี้ทำแบบนี้ก็ได้นะ
เออ เอ้า อีกตัวไปไหนเนี่ย
แล้วเราเราเอ้ยเกิดทุบ เราทำละเราต้องทำลายหุ่น ตรงนี้ที่พัน
อ่ะเรา
จะทำบ้านใต้ดินกันเหรอ
นี่นี่ของเรา
ทำบ้านอยู่ในอยู่ในถ้ำพี่มาร์ท
นี่ข้าว
พี่มาร์ทแต่พี่มาร์ทแต่ละคนเขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะพี่มาร์ทแต่ละคนอะ
ทำเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ไหนอะ
เซิร์ฟแบบที่เพื่อนเขาได้มา
งั้นเหรอเดี๋ยวมาหาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใช่ไหม
ไม่ต้อง
เอ้า
ไม่ต้องพี่มาร์ท
อุตส่าห์จะช่วยหาเซิร์ฟเวอร์แบบใหม่ให้มันดีกว่าเดิมให้โอ้ย
เอาเอา
เอาก็ได้
โอเคทุกคนออกจากเซิร์ฟเวอร์นะแต่ว่าจะหาเซิร์ฟ
เอาก็ได้
map
ทำไมอ่ะ
เอา
เอ้าก็มาจะได้หาเซิร์ฟเวอร์ใหม่มาให้
ก็ได้
เซิร์ฟเวอร์แบบแบบ
ไม่ใช่
map สวยๆอ่ะ
น้องสร้างหุ่นบังกรอยู่พี่มาร์ท
ไปกันทุกคน
ทุกคนเราโดน
โอเค
เราออกอ่ะ